ยินดีต้อนรับเข้าสู่ palworld ของเจ๊งูนะครับผม palworld จะเป็นเจนะรับบทเป็นเจแต่ถ้าเป็น ROV ก็รับบทเป็นจ่าซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมจะมานำเสนอนะครับผมก็คือผมจะผจญภัยไปหาไข่แล้วก็เอามาฟักให้ทุกคนดูนะครับผมว่าจะมีไข่ตัวเทพๆ rare ๆโผล่มาไหมและในระหว่างที่ผมกำลังตามหาไข่อยู่นะครับผมก็มาเจอกับ dungeon boss ครับผมซึ่งก่อนจะเข้าไปรู้สึกจะมีพลายน้ำถ้าบ้านเราก็เรียก
เฮ้ยผู้ใดตัว ผู้ใดวะ เฮ้ยยิงเลย
ผีพลายแต่หน้าตาน่ารักตะมุตะมิแต่
เฮ้ยผู้ใดโตบ้านไหนอะโอ้ย
นอนโหดโหดเอะอะยิงไว้ก่อนเลยแถมมาเป็นฝูงจ้า
บ้านไหนวะ นี่ ปิ้ว
มันก็ต้องมีการสั่งสอนกันสักหน่อยตัวเล็กกระจ้อยลอยกระจิตลิ้นน่ารักน่าหยอกแต่น่าสับมะกอกมากกว่าหาเรื่องกันเหรอ
บ้านไหนเหรอ โอ้โห หัวลั่นเลยหัวกูลั่นเลย นี่ทำไมกูไม่ห้า เฮ้ยโอ้โหหัวกูสั่นเลยย่า
หาเรื่องกันเด้อฮะรู้จักไหมปืนทับศิลาผมแอบไปเก็บเลเวลมาแล้วก็แอบทำอะไรหลาย
นี่ไง
ๆ อย่างนะครับผมและเนื่องด้วยที่ว่าคอมของผมนั้นไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ความจำมันน้อยก็เลยอัดให้ทุกคนดูยาวๆไม่ค่อยได้นะครับผมก็เลยอัดมาแค่ส่วนที่สำคัญเอามาให้ทุกคนดูกันเพลินๆใช่ไหมไอ้เต้าตะมุตะมิจับเลย
นี่ไง นี่ปิว โอ้โหหัวดองเลยกู นี่ ย่า โอ้โห ยิงจังเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ดิ้น ดิ้นเพื่อลูกเพื่อเมียกูจะถูกจับไม่ได้ฮะกูรอด
ก็เอาไปอีกลูก
ไอ้จับอีกแล้ว เพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อลูกเพื่อเมียโอ้กูยังไหว
สรุปใจความคือจับนอนไม่ได้นะครับแข็งเกินแล้วก็เจอไข่แห่งความมืดใบเบิ่มเลยเดินมาอีกสักนิดผมก็เจอไข่สีสันสวยงามสีเขียวนี่แหละเลิศเฮ้ย เก็บเลย
ใครขโมยลูกกูไป
แล้วก็ได้เวลามาจับบอสนะครับผมเป็นตัวที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากผู้ชายหลายๆคนน่าจะชอบมันคือราชาด้วงกวางยังไงล่ะครับโอ้ยดูน่ะสิร่างปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กตัวมันเริ่มเฮ้ย นายเสร็จฉันแน่และการสู้กับน้อนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผม
ผมมีปืนนะแต่น้อนก็มีกระสุนเหมือนกันแต่เป็นกระสุนเมล็ดพืช skill ของน้องเยอะเยอะจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหหินลอยมานู่นลอยมาเสร็จปุ๊บพุ่งใส่ต่อ ชีวิต headshot
เอาจริงๆนะน้องโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
คือพุ่งใส่อย่างเดียวอ่ะแล้วยิงตั้งแต่เลือดน้อนยันไม่ลดเลยโอ้ยลดแค่ติดเดียวน้อนใจเย็นเฮ้ยโอ้ย headshot <laughs>
สำหรับน้อนนี่ผมขออนุญาตใช้คำว่าลากเลือดจริงๆนะลากเลือดแบบลากเลือดลากเลือดผม
ใช้เวลาเล่นนานมากการจับน้องนี่ผมยังไม่รู้เลยว่าบอล
ผมจะพอหรือเปล่าการจับนอนนี่ยากมากยากขนาดที่ว่าแค่ปาบอลอย่างเดียวก็ปาไปหลายสิบนาทีแล้วอ่ะโอ้ยน้องด้นกวางมาอยู่กับพี่เธอ
อยู่กับพี่นี่รับรองชนะเดี๋ยวไปงัดกับดวงข้างบ้านรับรองชนะ
เรื่องของกิน
ก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอ้อยยายสีพี่ตัดให้หมดเลย สักที
ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อย
สีไอ้เต้าคนจับยากฮะไหนใครเป็นเด็กดื้อ
เราก็อยู่ของเราดีๆ นายมาจับเราเองนี่ ได้เวลาฟักไข่แล้วจ้าเรามาลุ้นด้วยกันว่าไข่ที่เราไปเก็บมาเนี่ย
จะมีตัวไหนกันบ้างเอ่ยเริ่มที่ไข่เขียวก่อนเลยขอตัวเทพ
ได้น้องชิปมัง ยังเหลือไข่สีดำอีกฟองหนึ่ง
ตัวอะไรวะเนี่ยแต่ที่รู้ๆไม่ยักกะเท่เลย
ไหนขอดูหน้าตาเต็มๆน้อนหน่อย
เท่ขนาดไหนกันเชียเอ้ย มันก็เท่ได้เรื่องอยู่นะ
และคือน้อนด้วนกว่างผมขยันมากไง
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
และระหว่างที่ผมกำลังผจญภัยอยู่นะครับผมก็ได้มาเจอกับน้อน
ว้าว กระทิงไฟโอ้โห ผู้ชายคนไหนเห็นแล้วจะไม่ชอบบ้างมันโคตรเท่เลยนะคุณผู้ชม
อ้าวข้าวเหนียวได้เวลาสำแดงเดชแล้วลูก
อ้าวพ่อใช้ผมอีกแล้วเห็นผมเป็นหมาหรือไง
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพอมเคลว่าเพย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire Genshin Impact แม้กระทั่ง PUBG คุณสามารถเติมได้เลยที่เพจพอมเคลว่าเพย์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้านล่างนะโค้ดงูรับส่วนลดไปเลยอีก 1% จ้าเจอกันที่แรกผมลืมดูเวลน้องไปเลยว่าน้องเวล30กว่าแล้วโอ้โห
ตอน ถึงว่าจับยากจับเย็นเหลือเกิน
แต่ถึงจะจับยากยังไงความเท่ของน้องมัน
ก็เกินร้อยอยู่แล้วต่อให้จับยากแค่ไหนเลือดพี่เกือบหมดแต่พี่อยากได้น้องน้องมาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่จะปั้นน้องเอง
ในที่สุดก็มีคนงานหลอมเหล็กสักที และหลังจากที่ผมไปเผชิญโชคในเมืองกรุงมานะครับผมก็ได้ไข่มาในจำนวนที่มากพอตัวเลยล่ะเอาละครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ตัวเทพเทพ
ไหม
แพนกวิน มังกรไวเวิร์นน้ำแข็ง แมวสีสวาดเวอร์ชั่นน้ำแข็ง กวางน้ำแข็งใสไวเวิร์นน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวไวเวิร์นน้ำแข็งอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตามมาด้วยนกอีก๋อย แมวสีสวาดเวอร์ชั่นกลางคืน ตบท้ายด้วยสุนัขจิ้งจอกไฟที่โคตรจะเท่โอ้โห เรามาดูน้อนจิ้งจอกไฟผู้แสนจะโคตรเท่กันดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โห ที่บ้านมีตัวหนึ่งชื่อข้าวเหนียวใช่ไหมชอบเถียงเจ้านายงั้นน้องชื่อข้าวเจ้าไปแล้วกันเนาะ
อีชื่ออะไรโคตรจะเฮย
อ้าวสรุปหนูก็ชอบเถียงเลยลูก
ไม่รู้อะครับฟักออกจากไข่ผมก็เก่าแล้ว
ผมได้ประจนภัยต่ออย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อหาไข่มาฟักแต่ และดูจะมีคนเหน็ดเหนื่อยมากกว่าผมซะอีกนะเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยนะครับผมว่าเกมนี้ผมเล่นนานมากวิ่งไล่ตามหาไข่นานมากแล้วผมก็ได้ไปลง mod เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็เป็น mod ที่ไว้ซ่อน UI เพื่อถ่ายภาพสวยๆแบบนี้นั่นเองและไข่ใบแรกที่ได้คือฟรอบบี้ตามมาด้วยอัลปังก้าเวอร์ชั่นชานมตามมาติดๆด้วย
หนอนเทียนหนอนตัวนี้น่ารัก
และผมก็ได้ออกหาไข่ต่อนะครับผมแต่ระหว่างทางผมมาเจอกับคิงอัลปาก้าตัวเบิ่มเริ่มขนปุกปุยน่ารักชะมัดญาติแบบนี้ที่บ้านเราต้องการคิงอัลปาก้าตัวใหญ่มากนะครับผมเมื่อเทียบกับน้องด้วงกว่างของผมแล้วเราโอ้โหยังตัวใหญ่กว่าน้องด้วงกว่างของผมอีกนะเนี่ยถ่ายรูปคู่กันเลย
แชร์ถ่ายเสร็จก็จับเลยจ้า เฮ้อมาอยู่ด้วยกันเถอะที่บ้านพี่ต้องการคนอ้วนๆขนปุกปุยน่ารักหน้ากอกหน้าแสบประกอบจักบาท
เรียบร้อยครับผมเอาตัวนั้นเป็นของแถมตอนขากลับไปเติมพลังเจอปิกา
จูด้วยแหละเอ้ยลางสาเป็นไรชูปะเนี่ยหมัดเลยหมัดเลยหมัด
เลยขอโทษนะน้อนแต่ถ้าพี่ใช้ลูกศรยิงน้อนน้อนตายแน่นอนเลยพี่เลยจำเป็นต้องใช้วิธีนี้เพื่อที่จะจับน้อนไง
เข้าใจกันเนาะ
เขาเรียกว่าอบรมด้วยหมัดจริงๆพี่ไม่อยากทำหรอกเนาะฟังไงอีวุย
เฮ้ย ไม่ติดเลยไม่ได้ไงวะน่ะ
88% เลยนะหลุดได้ไงวะ
95 99 100โอเค งง
ในนี้มืดจังเลยนะครับ
มาดูน้องคิงอัปปาก้าของเราดีกว่าครับผมบอกไว้ก่อนเลยน่ารักตะมูตะบีหูตัวยักษ์ใหญ่แล้วขนปุกปุยปุกปุย แบบนี้อดใจไม่ไหวขอรูปเลยแล้ว
โอ้นั่นแหละสีเลย
น่ารัก แต่เสียงนอนโลกจิตเกินเก็บกลับเลยเอาละครับหนุ่มๆทั้งหลายได้เวลาของดีออกลงมาแล้วจ้ากระทิงไฟผู้
สู้ โขกเลย
นี่ฉันจะเอาหล่อนมาเผาแร่นะ
โขกเล
จะเอาใช้มาจุดเตานะหล่อนจะไปตัดไม้ได้ไงเดี๋ยวไฟที่ตัวหล่อนก็ไปเผาไม้วอดหมดโอ้โหเรียบร้อยอัคคีภัยเข้ามีอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมก็คือไอ้เต้าอุลตร้าแมนตรงนั้นแหละฮะลืมกดถ่ายไว้สนิทเลยแต่นอนเท่มากตัดไม้เก่งเก่ง
ย โขกเล ย โขกเลย
ก็เป็นทาสพืชเลยเนาะตัดเก่งก็ไม่แปลกหรอก จ้า ดงกวางเก่งที่สุดแล้วจ้าขวานันเบิร์เริ่มเก่งที่สุดเลยจ้า จะชนะให้ได้ว่างั้นเถอะและหลังจากที่ผมมีน้องด้วนกวางแล้วก็ได้เวลาที่ผมต้องมาแก้แค้นไอ้เจ้าแมมมอสบอสตัวนี้กันสักทีนะครับผมตอนต้นเกมเลยแบบคือผมจะตีมอนจับมอนอย่างเงี้ยพอไปโดนนางนิดๆหน่อยๆก็ไล่ขวิดถึงบ้านบ้านเละหมดแต่วันนี้แหละคือวันตายของแกจัดการไปเลยด้วงกวาง
จ้าขยันสั่งเหลือเกิน แต่อย่าลืมนะ อ้อยบ้านยายเสียไปตัดไม้ฉันด้วย
เวลาผ่านมาเนิ่นนานเนิ่นนานผมพยายามจับน้อนอยู่นานสองนานนะครับผมคิดในใจแล้วไอ้จะจับติดไหมเนี่ยบอลเหลือแค่ลูกสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้าหมดลูกนี้คือฆ่าทิ้งแล้วนะ อ้าวกลัวตายซะงั้นผมได้ผ่านมายังพื้นที่ใหม่ๆนะครับผมก็เจอแหล่งจุดที่ว่าเอ๊ะไข่มันเยอะเต็มไปหมดเลยจุดนี้คือจุดพื้นที่สูงๆทั่วแมปนะครับผมส่วนมากจะมีไข่อยู่เต็มไปหมดเลยแต่เวลาที่ฟักไข่ออกมาแล้วไอ้ไข่ที่เก็บได้จากสูงๆแบบนี้มันไม่มีตัวไหนเป็นนกเลยนะคำถามเกิดอยู่ในใจขึ้นมาไข่บนนี้ได้ไงเนี่ยได้เวลากลับมาฟักไข่แล้วครับผมเด็กๆของเราก็ขยันกันทำงานเต็มที่เลยนะช่วยกันคนละไม้คนละมือน่ารักน่ารักมาดูไข่ล็อตนี้กันนะครับผมว่ามันจะได้ตัวเทพๆตัวเจ๋งๆอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยนกอีก๋อยกวางพืชเดดีมผู้ขยันทำงานทำการกวางสมุนไพรอีกตัวกวางสมุนไพรมาอีกแล้วจะเอาให้เมาเลยใช่ไหมเนี่ยนอนลูนาลิสตัวนี้เท่ๆไม่น่าสนใจว่ะตามมาด้วยน้อนสายฟ้าเดซี่พาวที่ดูดีในไข่รอบนี้นะครับผมรู้สึกจะเป็นน้อนลูน่าลิสนั่นแหละครับเรียกง่ายน้อนลูน่าแล้วกันเป็นพาวที่ผมไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนแต่ โอ้ขยันทำงานซะด้วย รู้สึกน้อนจะเป็นสายเก็บของนะครับผมเก็บพวก item ไปใส่ในกล่องอะไรประมาณนี้โอ้โห
ตื่นขึ้นมาขยันเลย พี่เลยยังชอบผจญภัยมาต่อณดินแดนแห่งภูเขาไฟ ผมก็มาเจอพาวตัวนี้นะทำไมพาวทุกตัวที่มันดูตัวใหญ่ๆ มีไฟแล้วด้วยมันเท่ๆเอ้ยแบบนี้
อดใจไปจับไม่ได้
การจับน้อนก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่มันค่อนข้างที่จะสบายหน่อยเพราะผมขี่นกอยู่ดังนั้น
เฮ้ย easy
เรียบร้อย อีกตัวไหมจ้าได้นอนมาก็พอดีเลยครับผมเพราะผมสร้างฐานทัพขึ้นมาใหม่นะครับ
ใกล้ๆกันนั่นแหละเพราะฐานทัพเดิมมันโลกโลก
มาดูซิว่าน้อนทำอะไรได้บ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็
โขกเลยทำไมตัวใหญ่ๆชอบโขกทุกตัวเลย
หลังจากที่ผมออกตามหาไข่แล้วก็ฟักมันเป็นเวลาหลายชั่วโมงมากในชีวิตจริงนะครับ ได้แต่ตัวเดิมๆซ้ำๆจนกระทั่งน้อนมาถึงและมากันแบบ combo โอ้โหแต่ละตัวดูเท่ๆ
อดใจไม่ไหว และ เพราะอยากเห็นหน้าเธอใจจะขาดและ ช่วยออกมาเจอกันสักหน่อยแม่
ไม่ต้องสืบเลยนะครับผมว่าทำไมมีแต่น้อนธาตุไฟก็เพราะผมไปผจญภัยแถวภูเขาไฟมานะครับผม
ได้แต่ไข่ไฟทั้งนั้นเลยแล้วก็ตัวซ้ำๆเยอะมาก
เอาละครับคุณผู้ชมพร้อมจะเจอความเท่นี้หรือยังไปเลยตัวแรกเป็นจิ้งจอกแม่มดไฟนะครับผม
ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่แต่นี่ โอ้ยสิงโตไฟเอ้ยตื่นขึ้นมาสับต้นไม้อยู่ก่อนเลย <laughs> สุดยอดน้อนขยันดีดีแต่ตัวใหญ่ไปใช้งานในฐานลำบาก
ท้ายๆการผจญภัยแถวๆบ้านใหม่นะครับผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆมันมาจากพาวตัวนี้เองครับผมปกติน้อนจะเป็นตัวเล็กนะแต่ตัวนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นพาวพิเศษดังนั้น
จับเลย
เพราะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเขาแต่ถ้าจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ในเกมโปเกมอนนะครับเขาจะเรียกน้อนว่า shiny นะครับผมแต่อันนี้สีน้องก็เหมือนเดิมพิเศษแค่ตัวใหญ่เพิ่มขึ้น
นิดนึงไม่นิดละเยอะเลยอ่ะ
และยินดีนำเสนอฐานทัพใหม่ของผมนะครับผมก็ซึ่งฐานทัพเก่ามันโลกโลกก็เลยย้ายฐานทัพมาอีกฐานทัพหนึ่งมันสร้างได้3ฐานทัพนะจ๊ะ
ตรงนี้เป็นไงเป็นระบบระเบียบดีกว่าตรงเดิมเยอะเลยตรงเดิมก็ไม่ห่างกันครับผมหันซ้ายมือไปก็เจอแล้ว
และก็ฐานทัพฐานที่3นะครับผมทำเป็นแหล่งขุดแร่จ้าซึ่งไอ้เต้าน้องเต่าขุดแร่นั้นผมไปจับมาแต่ผมไม่ได้อ่านวิดีโอไว้ครับคุณผู้ชมผมขอโทษแต่รวมๆแล้วก็หาน้อนได้ที่ทะเลทรายแหละไม่ยากเลย
เป็นไงล่ะ เต่าหนาไม่ขุดแร่
เอาเป็นว่าอยู่ที่นี่นานๆไม่ค่อยได้นะครับผมแหลกเพราะคอมผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไงล่ะวิธีการขุดแร่ของน้อนหมุนติ้ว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 เลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊งูนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะถ้าอยากให้มี EP ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะจ๊ะเจอกันนะบุยบุยรักทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยบุยบุย
<laughs>